มีวันที่สิบนะครับพักวงสิบเจ็ดพักวงนะครับยี่สิบสองยี่สิบสามพักวงครับ รอบนี้สี่มือ นะครับในการพักวงเดือนนี้เดือนหน้าก็คิวงานห่างแล้วเดือนพฤษภาคมนะครับมีมีบ่หลายแล้ว เย็นนี้ทำอะไรให้บอสกินอ่า มีผัด ผัดเผ็ดปลาแล้วก็ เขาเอิ้นอีหยังเหรอ แม่เขาเอิ้นอีหยังเกาะ อันอีปูนั่นแม่เขาเอิ้นอีหยังผัดอีหยังเกาะ ผัดผงกะหรี่อีปูแม่ ปูผัดผงกะหรี่ไข่ไข่ดาว ขนมหวาน มื้อนี้ เฮ็ดใบเรียบร้อยแล้วบอสกินแล้วนะครับอายกินข้าวแล้วจากมาไหว้พระบัดนี้มันต้องก็สิพาทีมงานไปรำถวาย ทีมงานก็มากินตลอดนะครับจากจากหน่อยก็สิได้รำถวายไปรำถวาย
พวกน้องปีไก่เขาไม่ได้ให้กัน
บอปีกายเขาบ่ได้ให้แต่ข้างนี้ เพราะว่าข้างหลังเขาเที่ยวอยู่ปีกายนี่ขั้วคอยไปอยู่พุ่นแม่ เดินพุ่น ปีนี้ถือว่าดีอยู่
อันเป็นเบิกแม่บ้าน
นิ้วเอาโทรเอาโทรศัพท์มาให้ลุงดู
จาก ขายเด้อมาหา
อาวิจิตบอก
เจ้าภาพจะมาทำสัญญาค่ะวันนี้สามงานค่ะ
มื้อนี้สามงานเลยเซ็นสัญญาป๊า
ปีเจ็ดสองงานปีเจ็ดหนึ่งงาน
ด ป๊าดพี่น้องมื้อนี้เซ็นสัญญาสามงานรวด
แต่ว่าบ่มีมือว่าง
แม่นบ่มีมือว่างแล้ว
เจ็ดศูนย์กับใกล้สิเต็มแล้วเด้อพี่น้องขอเฝ้าเด้อ
อืม
เดือนมีนาเดือนกุมภาพันธ์ปีเจ็ดศูนย์น่ะขอเฝ้าเด้อค่ะใกล้จะเต็มแล้ว เป็นมาใหม่
ป๊าดอุ้ย มาเอาคลิปแม่คนแรกเลยอ่ะ แม่มาแม่มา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 ถือคลิปซองไปทั้งหัวหน้าข่อยเนี่ย ข่อยข่อยอัดคลิปลงเพจก่อน
สวดมนต์หนึ่งครั้งกราบ อิมินา สักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะ